ถ้าถ้าถลายข้างก็คือเดี๋ยวได้ไปปลูกอันนี้ให้เขาแล้วเธอ ผักคอสอะเต็มเลยพี่ฝนเนี่ยผักคอสอะ เดี๋ยวพลอยจะได้ happy มาปลูกผักให้เขาแล้วเธอ ค่อยๆนะ
ไม่ต้องไม่ต้องรีบ
ค่อยๆนะไม่ต้องรีบนะเธอ ทุกคนช่วยเบรกอยู่นะเธอ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่เชียงดาวแล้วก็ม่อนแจ่มนะคะ เป็นทริปสองวันหนึ่งคืนเนาะเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูดีกว่าค่ะว่าในทริปนี้จะระทึกขนาดไหนนะคะ
นี่คือสภาพของการดองกุ้งดองแซลมอนดองไข่ขึ้นไปกินบนดอยพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เราจะไปนอนดอยเราก็เลยทำของดองขึ้นไป เพราะว่าจะสั่งแค่หมูกระทะไว้น่าอีสมากทุกคน เลิศไม่ไหว เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้แล้วก็แช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้เราจะเอาขึ้นไปกินข้างบนกัน
ก่อนออกเดินทางก็แวะกินข้าวใต้หอเราแล้วก็ค่อยขนของขึ้นรถนะคะ
นี่จัดของ พริกสด มีเตรียมไปละ นี่ กล่อง พร้อมออกเดินทางตอนเกือบเที่ยง
ก่อนที่เราจะขับรถขึ้นดอยนะคะ เราก็ต้องแวะซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเนาะเพราะว่าเราเตรียมอาหารทะเลดองไปเยอะนะคะ ก็แวะซื้อน้ำจิ้มร้านนี้เลยของเชฟอ้อยอร่อยมากนะคะ ระหว่างทางก็แวะหาอะไรรองท้องก่อนขึ้นดอยนะคะสายกินมากก็คือก่อนจะไปไหนก็ต้องแวะกินตลอดเลยนะคะ หลังจากซื้อน้ำจิ้มเสร็จแล้วก็แวะซื้อถ่านแล้วก็ฟิล์มกล้องนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปรับน้องแมว แล้วก็เดินทางไปที่เชียงดาวกันค่ะ ระหว่างเดินทางไปที่พักนะคะ ทุกคนน้องก็จะมานอนอ้อนเจ้าของอยู่ตรงหน้าคนขับเนาะแล้วก็วันที่เราไปนะคะ ฝนไม่ตกเนาะบรรยากาศก็กำลังดีเลยนะคะ คือทางไปเหรอ พอมาถึงที่พักนะคะ เจอทางขึ้นแล้วเราแอบนอยนิดนึงเนาะเพราะเขาไม่ได้ตัดหญ้าออกให้เลยอะ่ะมันค่อนข้างรกนะคะ แบบรกมาก แล้วก็อันนี้เป็นโซนข้างล่างค่ะ เป็นห้องครัวแล้วก็ที่นั่งทานข้าวข้างล่างนะคะ แล้วก็ขึ้นมาก็จะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นสองเป็นที่พักเนาะแต่บันไดแอบชันไปอะทุกคนมันมีที่จับฝั่งเดียวก็แอบกลัวตกอยู่เหมือนกันนะเวลาเราลงมาข้างล่างตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็ใช้ห้องน้ำข้างบนแล้วกันเนาะ แล้วก็เขาจะตกแต่งไปด้วยหนังสือนะคะ ทุกคนหนังสือค่อนข้างเยอะเลย ที่นี่เขาจะมีห้องนอนอยู่สองห้องนะคะ ทุกคนชั้นบนเนาะแล้วก็ให้สามารถพาสัตว์เลี้ยงเข้ามานอนได้นะคะ สัตว์เลี้ยงเพิ่มสามร้อยบาท แต่ว่า แอร์ที่ห้องที่พี่เขาเลือกอะเนาะมันเสียน้องก็อยู่ได้แค่ชั่วโมงเดียวแล้วน้องก็แบบร้อน heat ไม่ไหวเราก็เลยพาน้องกลับลงไปอยู่ในเมืองนะคะ ก็เขาก็ให้ช่างเข้ามาดูให้นะคะ ทุกคนแต่ว่า แอดมินตอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แอบ fail นิดนึง ส่วนห้องน้ำนะคะ ก็รวมอยู่ในโซนของห้องรีดผ้านะเรารู้สึกมันเหมือนห้องใช้มากกว่าห้องน้ำแล้วก็อันนี้เป็นที่อาบน้ำกลางแจ้งชั้นบนนะคะ แต่เราจะลงไปอาบชั้นล่างดีกว่า เพราะว่ามันแจ้งโล่งแจ้งไปนะคะ แล้วก็เขาตกแต่งไปด้วยหนังสือเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นระเบียงแต่ไม่น่าจะนั่งอ่ะ น่าจะลงไปนั่งข้างล่างมากกว่า วิวก็ขึ้นมาสูงอยู่นะทุกคนก็ตอนขึ้นตอนลงก็อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันมีที่จับที่เดียวนะแต่บรรยากาศก็ได้อยู่นะคะ ทุกคนบรรยากาศก็ดีอยู่ อันนี้เราก็จะมาดูส่วนของเครื่องครัวที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ทุกคนเครื่องครัวก็มีหลายอย่างอยู่แต่ว่ากระทะไฟฟ้าที่ใช้สำหรับกินหมูกระทะมันเสียเนาะทุกคนมันใช้ไม่ได้ก็เลยต้องรอใช้กระทะที่เขาเอามาให้แทน อันนี้ก็เป็นเครื่องครัวนะคะ อย่างอื่นก็ใช้ได้หมดเนาะยกเว้นกระทะไฟฟ้าที่เป็นกระทะหมูกระทะ อันนี้ก็มีตู้เย็นให้นะคะ
อืมเดี๋ยวเราจะเติมอันนี้น้ำจิ้มสองอันนี้ของเรา ก็ผลไม้อันนี้ของเราที่เหลือของเขามีให้ น้ำสี่ขวด
อันนี้เราก็จะมาเก็บของที่เราขนมาจากที่บ้านเข้าตู้นะคะ เพราะว่าเราจะมาทำอาหารกินกันเองตอนมื้อเย็นกับมื้อเช้าค่ะ ในห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็จะมีอ่างให้แช่นะทุกคนแต่ไม่ค่อยประทับใจ เพราะว่าเขาล้างอ่างไม่สะอาดคราบสบู่ก็ยังอยู่อยู่เลย แต่ว่าถ้าไม่ชอบแช่อ่างก็ยืนอาบได้ แต่เราก็อยากแช่อ่างอะเพราะจ่ายมาตั้งสี่พันนะทุกคนแต่ว่าอ่างเขาล้างไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ คนก็มาเที่ยวเยอะนะคะ แต่เราน่าจะเจอแจ็คพอต ระหว่างที่พี่เขาพาน้องแมวกลับไปในเมืองนะคะ แล้วก็นอนรอแล้วก็เดี๋ยวเตรียมกับข้าวไว้รอ ถ้าพี่เขากลับมาก็จะได้หาอะไรกิน ตอนนี้ขึ้นมานอนก่อน
มีระเบียงด้วยนะคะ นี่ทะลุไป ทะลุสามารถทะลุไปห้องข้างๆได้ วิวก็คือเลิศอยู่แต่ว่า วันนี้แดดแรงนิดนึง
พอเริ่มค่ำข้างล่างนั่งได้เดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำแล้วก็เตรียมกับข้าวไว้รอพี่เขากลับมานะคะ ตอนนี้เริ่มตั้งโต๊ะอาหารแต่ว่าไม่ประทับใจกระทะนะคะ เพราะว่าไม่มีฐานรองเนาะ
อันนี้คือเซตหมูกระทะที่เราสั่งมานะคะ สี่ร้อย กว่าบาทได้ประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็คือของที่เราเตรียมมากันเองนะคะ ทุกคนอย่างเยอะเลยจริงๆมีไข่ดองอีกกล่องนึงแต่ว่าเอาใส่ตู้ไว้ก่อน แค่นี้ก็น่าจะไม่หมด ฝั่งนู้นคือที่สั่งมา สี่ร้อย ฝั่งนี้คือขนมากันเองนะคะ อย่างเยอะเลย ไม่น่าหมดอ่ะ น่าจะต้องขนกลับบ้านนะทุกคนมากันแค่สี่คนดูสภาพ
เตรียมอาหารเสร็จแล้วก็มาเตรียมเครื่องดื่มนะคะ ใส่ไปจุกๆเลยตามที่ชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผลไม้เข้มข้น แล้วก็ตามด้วยโซดาค่ะ แล้วก็อาจจะใส่พวกเยลลี่หรือว่าปีโป้ที่เราชอบก็ได้นะคะ ใส่ลงไปตามชอบเลยเพราะว่าเรามากินเอาบรรยากาศนะทุกคนเราไม่ได้กะกินจนอันนี้นะคะ แค่มาเอา feel เฉยๆเนาะเวลามานอนดอยก็อยากหาอะไรกินประมาณนี้ ได้เวลาทานอาหารเย็นกันแล้วค่ะ แต่ว่าก็แอบกลัวกระทะตกเนาะเพราะว่ามันไม่มีที่รองกระทะให้ พอตื่นมาเจอบรรยากาศยามเช้าก็โอเคขึ้นนะคะ เพราะว่าบรรยากาศก็ดีอยู่เริ่มมีหมอกจางๆ แต่ถ้าจะออกไปถ่ายวิวระเบียงก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะ เพราะมันไม่มีที่กั้นนะทุกคน มันก็เราก็กลัวตกนิดนึงนะ แต่ว่าวิวมันก็ดีอยู่ ถ้าเราถ่ายแบบในจุดที่มันปลอดภัยมันก็โอเคนะคะ วิวก็คุ้มอยู่เนาะ ตื่นเช้าๆอย่างเงี้ย บรรยากาศเย็นๆสบายๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พากันอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ลงมาทำอาหารทานเพิ่มเป็นมื้อเช้านะคะ เพราะว่าอาหารที่เขาให้มามันน้อยมากทุกคน แล้วก็เราก็เลยเอาของที่เหลือจากเมื่อคืนมาทำนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาอาหารที่เราทำทานเองกัน โชคดีนะคะ ที่เราเตรียมข้าวสารไปแล้วก็เลยหุงข้าวแล้วก็ทำอาหารกินกันเพิ่ม เพราะว่าที่เขาให้มามันไม่มีข้าวเลยนะ นี่คืออาหารเช้าที่เขาเอามาให้เรานะคะ ทุกคนสำหรับสี่คนนะที่เห็นก็คือมีแปดอันเนี่ยสำหรับสี่คนไม่มีข้าวจริงๆทำข้าวต้มให้เราสักหม้อแล้วก็โอเคนะ คือเราพักที่พักสี่พันนะทุกคน อย่างเมื่อวานก็ได้น้ำมาแค่สี่ขวดแล้วสี่ขวดเราต้องกินยี่สิบสี่ชั่วโมงอะเราต้องไปซื้อน้ำกันเอง อันนี้ข้าวเราก็ต้องทำเพิ่ม
ทำไมอะฮะ
อันนี้คือที่ทำเสริมนะคะ
ชิว
อันนี้คือที่เขามาให้
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ออกจากที่พักแล้วก็แวะคาเฟ่นิดนึงค่ะ แวะซื้อพวกเครื่องดื่มเนาะ เพราะว่าต้องขับรถอาจกินกาแฟอะไรเงี้ย นี่สถานที่ก็ประมาณนี้มีน้ำมีเหมือนมีน้ำตกข้างหลังด้วยแต่ว่าน้ำแรงมากได้แค่แบบดูนะคะ ลงไปไม่ได้นะคะ ทุกคนค่อนข้างอันตราย แล้วก็ออกมาเดินตลาดค่ะ พอดีว่าตลาดเนี่ยมันติดกับคาเฟ่ที่เราแวะเมื่อกี้เลยเนาะเป็นร้านกาแฟเนาะแล้วก็แวะซื้อของกันนะคะ แฟนก็ได้เป็นของมานิดนึง แล้วก็พี่เขาก็ได้ผลไม้มา
ถุงเบลเลอร์เบลล่า ทำหน้าภูมิใจมากกับฟักทองของนาง
ไม่ก็ชอบกินฟักทอง
พอเดินตลาดเสร็จน้ำที่สั่งไว้ก็ได้พอดีเลยนะคะทุกคน
โกโก้สตรอเบอรี่ อือหือ
สตรอเบอรี่จริงดูข้างบนสิสีสีแซ่บมากเลย
เออเนี่ยแล้วก็มีข้างล่างด้วย
สีก็คือแซ่บมากใช่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไมมันไม่อร่อย
มันต้องกินกับน้ำผึ้งกับนมข้น
มันไม่ใช่รสชาติที่ตามหา
ได้อะโวคาโดมาถูกเบลเลอร์เบล่า
หลังจากแวะตลาดเสร็จนะคะ เราก็เดินทางไปที่สวนดอกไม้ที่อยู่บนม่อนแจ่มกันต่อนะคะ ก็คือลืมเติมน้ำมันนะทุกคนก็คือขึ้นไปได้แต่ว่าไม่รู้จะลงได้หรือเปล่านะคะ ก็คาดหวังว่าจะลงมาได้เนาะทีแรกเขาให้จอดรถข้างล่างแต่ก็ดื้อขับขึ้นไปสุดท้ายแล้วก็ต้องลงเดินนะคะ เพราะว่ารถขึ้นไม่ไหวนะคะ ทุกคนคือเดินขึ้นไปเหนื่อยมาก เพราะว่าเราไม่สามารถขึ้นไปพร้อมกับรถได้เนาะเราก็ต้องเดินขึ้นแล้วให้เพื่อนขับไปคนเดียว ก็พากันขึ้นมาถึงสวนดอกไม้แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็มีที่ขายของแล้วก็ที่แลกบัตรเข้านะคะคนละห้าสิบบาท บรรยากาศก็เลิศนะทุกคนคุ้มค่ากับการขึ้นมาถึงแม้จะเหนื่อยนิดนึงก็ตามนะคะ
ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็คุ้มแหละ แต่ว่า มันเหนื่อยมาก
พอจ่ายเงินเสร็จก็เข้ามาข้างในแยกย้ายกันไปถ่ายรูปนะคะ ทุกคนคุณนายนางอยากถ่ายรูปเนาะเราก็เลยถ่ายให้วิวสวยมากนะคะ ทุกคนแล้วก็มีสะพานเหล็กให้เดินเนาะมั่นคงแน่นอน แล้วก็ออกมาข้างนอกเนี่ยก็จะเจอเป็นร้านคุณป้าขายของนะคะ ทุกคนข้าวโพดก็คือหัวละยี่สิบสามสิบอร่อยมากอร่อยสุดๆไปเลย อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาแล้วก็เสียดายซื้อมาหัวเดียว
ถ้าถ้าถลายข้างก็คือ เดี๋ยวได้ไปปลูกอันนี้ให้เขาแล้วเธอ
แล้ว
ผักคอสอะเต็มเลยพี่ฝนเนี่ยผักคอสอะ เดี๋ยวพลอยจะได้ happy มาปลูกผักให้เขาแล้วเธอ ค่อยๆนะ
ไม่ต้องไม่ต้องรีบ
ค่อยๆนะไม่ต้องรีบนะเธอ ทุกคนช่วยเบรกอยู่นะเธอเธอสู้เขา
ไม่ต้องรีบ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานว่าเราขึ้นมาได้แค่ครึ่งทาง
แต่สุดจริง เนี่ยระยะทางมันแค่นี้เองแต่แบบว่า
เออ
เออ
ใช่แต่เรามาไม่ได้ไง
ใช่
เอา
ปล่อยจอยแล้วตอนเนี้ย โอเค
โอเคสวัสดีรูปภาพ
หลังจากนั้นเราก็จะกลับบ้านกันนะทุกคนจริงๆเราจะแวะฟาร์มแกะที่มันเป็นขามาเนาะแต่ว่าน้ำมันเราไม่ไหวแล้วนะทุกคนเราก็เลยต้องรีบพากันอพยพกลับบ้านโดยด่วนเพราะว่าน้ำมันจะหมดนะคะทริปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นทริปที่ระทึกมากแล้วก็มีเรื่องเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาแต่ยังไงก็ตามนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ